เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องนางร้ายอ้อนรัก แต่งโดย Anutta ให้เสียงโดย Anutta ตืด ตืด เสียงสั่นของโทรศัพท์มือถือดังคลืดคลาด ทำให้ร่างอ่อนแอนอรชรค่อยๆขยับตัว บิดร่างพอให้ผ่อนคลาย แล้วเอื้อมมือเรียวไปยังโทรศัพท์ไอโฟนรุ่นล่าสุด เครื่องหรูที่ว่าที่สามีของเธอเพิ่งซื้อให้ เนื่องในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา พร้อมกุหลาบแดงช่อโตที่ทำจากแบงค์สีแดงเรือนแสน และดอกกุหลาบสีแดงดอกโตซึ่งได้นำเข้ามาจากต่างประเทศ มาบำรุงบำเรอให้กับสาวน้อย ดารานางแบบชื่อดังอย่างเธอ อมิตา หรือเอมี่ ดารานางร้ายแต่หน้าตาดี เป็นที่รักใคร่ของแฟนคลับ และเพื่อนร่วมงาน เธอต้องลุกจากที่นอนมาเพ่งมองดูว่าใครกันหนอ ที่โทรมาปลุกเธอแต่เช้า อ๋อ นี่คือเบอร์โทรของผู้จัดการส่วนตัวของเธอนั่นเอง พี่ยุ่งมีอะไรหรอคะ นี่เพิ่งจะหกโมงเองนะ น้ำเสียงไม่ได้แสดงความงัวเงียเลยแม้แต่น้อย เพราะปกติแล้ว อมิตามักจะตื่นหกโมงเช้า เพื่อบริหารร่างกายด้วยการโยคะง่ายๆเป็นประจำ พี่ยุ่งของเธอทำเสียงจึกจักอย่างไม่พอใจ แม่คุณ แม่ทูลหัวของพี่ ดูนี่สิ ดูข่าวนี่สิจ๊ะ และแล้วเธอก็ได้เห็นสัญญาณเตือนก่อนจะเปิดลำโพง แล้วดูข่าวพาดหัว จากสำนักข่าวชื่อดังสำนักหนึ่งว่า นางเอกชื่อย่อหอหีบ กำลังตั้งท้องกับหนุ่มนักธุรกิจต่างประเทศชื่อดังที่กำลังมีข่าวเป็นแฟนกับนางร้ายที่มีชื่อย่อว่าอ ที่มีข่าวหลุดออกมาก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นางเอกชื่อดังหอหีบ เคยคบหาดูใจกับนักธุรกิจเชื้อชาติอเมริกันมาก่อน ก่อนจะเลิกลากันไปแล้วมาคบหากับนางร้ายคนดัง นี่มันอะไรกันเนี่ย ก็นั่นนะสิ แล้วตอนเนี้ยคุณสมิธเขาอยู่ซะที่ไหนล่ะ ยุ่ง ผู้จัดการสาวประเภทสองรีบถามไถ่ให้ได้ความและเธอก็รีบมองหาเขา จำได้ว่าเมื่อคืนเขากลับเข้ามาตอนดึก และเพราะรู้ว่าเธอมีงานตอนเช้าเขาก็เลยไม่ได้กวนใจ ทั้งๆที่เวลาปกติเขาจะขาดเซ็กไม่ได้โดยเฉพาะการนอนกอดเธอ ไม่รู้สิคะ ที่ตอบอย่างนี้เพราะเธอไม่เห็นเขาอยู่บนเตียงกับเธอเช่นกัน เจคอบ สมิธ เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ เชื้อสายของเขาเป็นชนชั้นสูง เขาทำธุรกิจหลายประเทศ เมื่อสามเดือนก่อนเธอได้พบกับเขาช่วงที่มีงานเปิดตัวสินค้าตัวหนึ่ง เธอเดินชนกับเขาโดยบังเอิญ แต่ตอนนั้นหนิง มายาวีกำลังเป็นนางแบบให้บริษัทของเขา และเธอมักเห็นเขาไปไหนมาไหนกับมายาวีอยู่เสมอ จึงไม่คิดอยากวุ่นวาย เพราะด้วยว่านางเอกคนนี้เป็นนางเอกแค่เพียงในจอ แต่นอกจอมักจะหาเรื่องเธออยู่เสมอ ตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย ยอมรับว่าเรื่องจริงหลังกล้องนางเอกคือนางร้ายกว่านางร้ายตัวจริงอย่างเธอเสียอีก เธอจึงเลือกที่จะออกห่างจากเขาแต่เนิ่นๆ แต่เป็นเพราะเจคอบเองนั่นแหละที่มักจะส่งดอกไม้มาให้แม้แต่ของมีค่าอย่างเช่นต่างหูเพชรน้ำงาม เอามาให้เธอเป็นของขวัญ ที่ตัวเขามอบให้ซึ่งตอนนั้นเป็นวันเกิดของเธอ อมิตาไม่ได้เชิญเขา แต่เขาติดต่อผ่านพี่ยุ่งผู้จัดการเพศที่สามของเธอ และเพราะเธอไม่อยากมีปัญหาเธอจึงจำใจต้องถามเพื่อความมั่นใจ ฐานะของเขาที่คบกับมายาวี แต่เขากลับมองว่ามันเป็นเรื่องตลก เพราะเขาแค่ว่าจ้างเธอให้มาเป็นนางแบบให้บริษัทของเขาเท่านั้น แต่แม่นางเอกชื่อดังกลับเที่ยวป่าวประกาศกับใครต่อใครว่าเขากำลังคบหากับหล่อน ทว่าเจคอบไม่ได้ปฏิเสธข่าวนั้นแต่กลับลงภาพคู่ในอินสตาแกรมของเขาว่าสาวคนนี้ซึ่งหมายถึงเธอคือคนที่เขาอยากใช้ชีวิตร่วมได้ที่สุดต่างหาก และมันก็เป็นภาพของเจคอบ ซึ่งพาเธอไปนั่งเรือชมวิวทะเลยามค่ำคืน ทั้งๆที่ตอนนั้นอมิตาเองก็ยังไม่ได้ตกลงปลงใจว่าจะได้คบหากับเขา แต่เป็นภาพวิดีโอที่ดูอบอุ่นและเธอซึ่งอยู่ในชุดราตรีสีน้ำเงินเข้มกำลังละเลียดไวน์แดงราคาแพงกับเนื้อชั้นดี และเธอกำลังยิ้มให้เขาอย่างเป็นธรรมชาติที่สุด และนั่นมันทำให้นางเอกสาวถูกหักหน้าอย่างแรง ที่ก่อนหน้านี้ดันไปปล่อยข่าว ว่าเป็นแฟนกับเขา แต่บรรดาแฟนคลับของเจ้าหล่อนกลับมองว่า อมิตาแย่งแฟนของมายาวีเสียอย่างนั้น เธอมองไปรอบๆอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจ เจคอบเขาไม่ได้อยู่ที่นี่จริงๆด้วย ตายจริงยายเอมี่ พี่ต้องวางสายเสียแล้ว สื่อโทรหาพี่ไม่หยุดไม่หย่อน แต่เราต้องพูดให้ตรงกันนะ มาถึงตอนนี้อมิตาเองก็มืดแปดด้าน เพราะเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี เพราะเธอเองก็เพิ่งจะตกลงปลงใจคบกับเขาเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมา และเพราะมันมึนนิดๆเพี้ยนหน่อยๆจึงพลาดพลั้งมีอะไรกับเขา ยอมยกพรหมจรรย์ให้กับผู้ชายที่ช่างเอาอกเอาใจเธอคนนี้ โดยเชื่อคำของเขาที่ว่าเธอคือรักแรกพบของเขาเพียงเท่านั้น ก็ต้องบอกออกไปว่ายังไม่รู้เรื่องนะสิ พี่จะตอบปฏิเสธไปเหมือนกันแหละ มุกเดิมๆ ต้องถามฝ่ายชาย คิดแล้วก็ต้องกุมขมับ หลังจากพี่ยุ่งของเธอวางสายไปแล้ว พอต้องรับศึกกับกองทัพนักข่าว เพราะเขาปฏิเสธมาตลอดว่าไม่เคยคบหาดูใจกับมายาวีแล้วทำไมถึงได้มีข่าวแบบนี้ได้ล่ะ อมิตาเข้าไปทำธุระในห้องน้ำแล้วออกมาเดินตามหาเขาอีกครั้งทว่าเธอก็ยังไม่เจอ พอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาจะโทรหาเขาเขาก็เข้ามาพอดี สีหน้าท่าทางของเขาดูแปลกๆ และเธอก็รู้ได้ รู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้น Morning ค่ะ เจค เขาเดินเข้ามาหา และจูบแก้มของเธอเบาๆ Morning จ้ะ เอ เมื่อคืนคุณเข้ามาแล้วนี่คะ คำถามนั้นทำให้เขาสะดุดไปเล็กน้อยก่อนจะตอบ ใช่จ้ะ พอดีมีเรื่องนิดหน่อยก็เลยออกไปเคลียร์ คำพูดของแฟนหนุ่มทำให้เธอต้องเงยหน้ามองเขาซ้ำด้วยความเป็นห่วง ไม่ใช่เพราะสงสัย เพราะนิสัยของเธอมักห่วงคนอื่นมากกว่าตนเองเสมอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ มีอะไรให้ฉันช่วยคุณบ้างหรือเปล่า เขาหันมายิ้มให้ ผมคิดว่าผมเคลียร์ได้จ้ะที่รัก มาเถอะ มาทานอาหารเช้ากันดีกว่า เขาโอบเอวบางไปที่ห้องเพนทรี ที่นั่นมีแม่บ้านทำอาหารไว้ให้อยู่ก่อนแล้ว เป็นอเมริกันเบรคฟาสต์แบบไขมันน้อย เพราะอมิตาเองต้องคอยรักษาผิวพรรณและรูปร่างอยู่เสมอ เขามักชอบจัดเต็มในมื้อเช้า และกาแฟสดแบบถ้วยกลิ่นหอมกรุ่น เขาดูแปลกกว่าเดิมไปมาก เพราะปกติเขาจะคอยเอาใจใส่เธอ หรือไม่ก็เช็คข่าวในโทรศัพท์ไปตามประสา แต่ทว่าวันนี้เขากลับดูเหม่อลอยผิดปกติ จนเธอกังวลไปตามประสาของหญิงที่ชอบมีเซนส์แปลกๆ และมันก็เป็นเหตุผลที่เธอจะเริ่มตั้งคำถามกับเขา เจ๊คะ คุณเห็นข่าวนี้หรือยัง อมิตาส่งโทรศัพท์มือถือให้เขาดู เขามองมาแล้วถึงกับถอนใจเมื่อเห็นข่าวไร้สาระนี้ มันไร้สาระสิ้นดี หวังว่าคุณคงไม่คิดว่าผมมีอะไรกับอริของคุณหรอกนะ เขาขำนิดๆ แต่มีแววขัดใจอยู่นิดหน่อย เพราะเมื่อคืนนั้นมีเรื่องเกิดขึ้น คนของเขาบอกว่ามีเรื่องที่บริษัท มีคนพยายามบุกรุก แต่พอไปถึงเขากลับไม่พบอะไร มีแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามีคนร้ายเข้ามาพังและทุบของที่อยู่ภายนอก และสิ่งที่ถูกทุบทำลายก็คือกล้องวงจรปิดหลายตัวที่อยู่ภายนอก เขาเสียเวลาอยู่ที่บริษัททั้งคืน แทนที่จะได้นอนกอดเธอ และเพราะเหตุนี้เขาถึงไม่ได้เล่าให้เธอฟัง เพราะรู้ว่าเธอมักกังวลใจมากเกินกว่าเหตุ ตามประสาของคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นจนเป็นนิสัย และนี่ก็เป็นอีกอย่างที่เขาตกหลุมรักเธอด้วยเช่นกัน ฉันไม่ได้เป็นอริกับหล่อน เขาต่างหากที่ชอบหาเรื่อง เธอบอกอย่างกระเง้ากระงอด เขาจึงยิ้มหวานให้เธออย่างรักใคร่ ตั้งแต่คบสาวๆมา ก็ไม่เคยตกหลุมรักใครเท่ากับอมิตามาก่อน เธอเป็นคนดีจริงๆ มิน่าเล่าเธอถึงมีแฟนคลับมากมายต่างจากมายาวีที่ดูจะมีแววริษยาอยู่ลึกๆ ทั้งยังบางครั้งทำตัวหยิ่งกับแฟนคลับ อีกทั้งบรรดาเพื่อนนักธุรกิจของเขาก็เคยบอกเคยเตือนว่ามายาวีชอบจับผู้ชายรวยๆ ทานเบคอนอีกนิดสิจ๊ะ คุณต้องมีน้ำมีนวลกว่านี้อีกหน่อย ไม่อย่างนั้นถ้าผมพาคุณไปเที่ยวบนเรือของผม คุณอาจจะปลิวลมได้ เพราะเราต้องนั่งฮอลงไปบนดาดฟ้าเรือนะจ๊ะ เขาพูดความจริงเพราะเขามีหุ้นส่วนกับเพื่อนๆทำธุรกิจเรือสำราญที่มีบริการครบครันกลางมหาสมุทรแปซิฟิก อมิตาไม่เคยไปที่นั่น แต่ก็อยากไปสักครั้งเพราะอยากเที่ยวบ้าง หลังจากปิดกล้องทำงานมาอย่างยาวนาน เธอจะได้พักผ่อนเสียที เธอยิ้มในตาฝันเฟื่อง แต่อยู่ๆก็มีข้อความเข้ามาจากผู้จัดการของเธอว่าวันนี้ทางกองละครไม่สามารถถ่ายทำได้ เนื่องจากนางเอกชื่อดังไม่สบาย คราวนี้อมิตาถึงกับถอนหายใจก่อนจะพูดให้กับคนรักฟัง หรือว่าที่หนิงท้องจะเป็นความจริงคะ เขาเงยหน้าสบตาเธอ อย่างไม่อยากจะเชื่อ ที่รัก นี่อย่าบอกนะว่าคุณเชื่อเรื่องงี่เง่านั่น อมิตายักไหล่ ใครจะไปดูได้ล่ะคะ คุณอาจจะโดนตีหัวกระทำชำเรา เพราะสาวหนิงคนสวยเกิดอาการอยากมีสามีชื่อเจคอบก็ได้ เธอทำปากยื่นใส่เขาอย่างแสนงอน ทำให้คนรักของเธอยิ้มกริ่ม แล้วเอนจมูกไปหอมแก้มนวลดังฟอด หวานกว่านี้คงไม่มีอีกแล้ว วันนั้นเจคอบไม่ได้นอนเลย และอมิตาก็ต้องออกไปทำงานกับเขา แม้จะมีนักข่าวตามถ่ายภาพของทั้งคู่เอาไว้ได้ เพื่อกลบข่าวลือ แต่เรื่องที่มายาวีท้องก็ยังคงเป็น Talk of the Town กองถ่ายหยุดไปถึงสามวันเพราะต้องรอนางเอกเพียงคนเดียว เข้าวันที่สี่ทุกคนก็มาทำงานได้ตามปกติ มายาวีมีสีหน้าซีดเซียวราวกับป่วยมากอย่างที่บอก นางเอกตัวจี๊ดแสร้งขอโทษทุกคนรวมถึงผู้จัดการละคร ผู้จัดละครที่ยังปั้นสีหน้าว่าป่วยจริง และเธอไม่ได้อยู่ในข่ายของคนที่นางเอกจะลดตัวลงมาขอโทษ แต่ก็ทำงานร่วมกันได้ แม้ว่าจะไม่เต็มร้อย มีคนมองเธอแล้วซุบซิบ แต่เธอก็ไม่คิดจะใส่ใจ ในเมื่อเจคอบบอกให้เธอเชื่อใจเธอก็พร้อมที่จะหนักแน่น เพราะรู้ดีด้วยว่ามายาวีเป็นคนที่มีมีนิสัยขี้อิจฉาริษยา หล่อนมักให้คนของตัวเองมาปล่อยข่าวเสียหายๆเพื่อทำลายเธออยู่ออกบ่อยๆ แต่เพราะเธอไม่ได้ทำอย่างที่ข่าวลือ จึงไม่ได้เดือดร้อนหากจะโดนใส่ความ ซึ่งครั้งก่อน ก่อนที่เธอจะมีเรื่องชิงรักหักสวาทก็เป็นเรื่องที่เธอเป็นเด็กเสี่ย แค่เธอรับงานเป็นพรีเซนเตอร์ให้เสี่ยเพียงเท่านั้น มารู้ภายหลังว่าเสี่ยคนดังไม่จ้างนางเอกแต่เปลี่ยนใจมาจ้างนางร้าย หล่อนก็เลยแค้น แค้นเพราะอดค่าตัวหกหลัก ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องความอิจฉาริษยาล้วนๆ น้องเอมี่จ๋า เรื่องหน้าพี่ขอจองตัวหนูหน่อยนะ พี่อยากให้หนูรับบทนางเอกนางร้ายน่ะ พี่ว่ามันน่าจะเหมาะกับเรา เธอยิ้มหวาน แหม ดีสิคะ อยากเห็นบทจังเลยค่ะ ทั้งผู้จัดและนักแสดงสองคนสวยคุยกันกระหนุงกระหนิงยิ่งสร้างความริษยาให้กับนางเอกใจร้ายยิ่งนัก เจ็บใจจริงเชียว เมื่อเกือบสี่เดือนก่อน หล่อนเกือบจะจับเจคได้สำเร็จอยู่แล้ว ไม่น่าเลย เขาไม่น่าไหวตัวทัน หล่อนคิดภาพตอนที่แอบใส่บางอย่างลงไปในแชมเปญของเขา แต่เขากลับเห็นอะไรบางอย่างที่น่าดึงดูดใจเสียก่อน ซึ่งมันนำพาให้เขามาพบกับอมิตา มันทำให้เขาถึงกับตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบตัวจริงเสียงจริง สายตาของเขาเมื่อมองเธอนั้น ไม่เคยมองใครได้อีก คนเสียของรักเจ็บใจ คืนนั้นเองที่หล่อนพลาดท่าเสียทีให้กับไอ้เสี่ยแก่ๆที่มันอยากได้เธอเป็นเมียของมัน และเพราะคิดร้ายกับคนอื่นจึงโดนคิดปองร้ายคืน เผลอดื่มเครื่องดื่มที่เลขาของไอ้เสี่ยบ้ากามนั่นเอามาให้ หล่อนก็เลยพลาดท่าเสียที โดนพาตัวไปปู้ยี่ปู้ยำ จนตั้งท้องมานี่ยังไงล่ะ แต่หล่อนไม่มีวันยอมหรอก เพราะหล่อนไม่ได้มีข่าวกับเสี่ยหื่น ไม่มีใครรู้ นอกจากว่าหล่อนกำลังควงอยู่กับเจค พอจะทำให้ข่าวของหล่อนทำลายความสัมพันธ์ของทั้งคู่ แต่ล่าสุดสื่อปาปารัสซี่กลับจับภาพคู่รักเดินจับมือกันไปทำงานด้วยกัน ช้อปปิ้งด้วยกันอย่างสวีทหวานแหวว ไม่ได้กระทบกระเทือนข่าวลือว่าทั้งคู่จะทะเลาะกันขนาดถึงจะเลิกลากันได้ อันที่จริงกลับทำให้ทั้งคู่ต่างเชื่อใจกันมากยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นเพราะอมิตาใจกว้างมากพอที่จะเชื่อใจคนรัก ส่วนเจคอบเองก็ยืนยันได้เสมอว่าเขาบริสุทธิ์ใจกับเธอเสมอ ไม่นานหลังจากนั้นกองละครก็ได้ปิดกล้องอย่างเป็นทางการ มีงานเลี้ยงฉลองปิดกองละคร นางเอกของเรื่องมาไม่ได้เพราะเกิดป่วยหนัก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มีข่าวลือว่าเจ้าหล่อนบินไปต่างประเทศ เพราะต้องการเอาสิ่งที่ไม่ต้องการออกไป หลังจากนั้นเจคอบก็ยิ่งทวีความรักที่มีต่อแฟนสาวมากยิ่งขึ้น เขาพาอมิตาขึ้นเครื่องไปอเมริกา และนั่งเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวไปที่เรือสำราญ ทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวใหญ่โตด้วยการขอเธอแต่งงานที่นั่น เจคอบจ้างช่างถ่ายภาพและทีม prop ทำให้ว่าที่เจ้าสาวของเขาถึงกับตกตะลึง ไม่เคยคิดเคยฝันมาก่อนเลยว่า เขาจะจริงใจกับเธอและรักเธอถึงขนาดนี้ ถึงขั้นขอเธอแต่งงาน บรรยากาศที่นี่งดงามเต็มไปด้วยความสุข เขาช่างเป็นผู้ชายที่โรแมนติกที่สุด แล้วเธอจะรออะไร ในเมื่อการได้ใช้ชีวิตอยู่กับเจคอบนั้นคือความสุขของเธอ ตกลงค่ะ เธอตอบตกลงเป็นภรรยาของเขา ไม่ใช่เงินทองของเขา หรือแหวนเพชรเม็ดโตเท่าลูกตาของเธอ แต่เป็นเพราะความรักและความเสมอต้นเสมอปลายของเขาต่างหาก ที่คว้าเอาใจของเธอไปเต็มๆ เจคอบสวมแหวนให้กับเธอและจูบมือของเธอ ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นและกอดจูบเธอต่อหน้าบรรดาเพื่อนๆของเขา และเพื่อนนักแสดงจากเมืองไทยของเธอ ที่เจคอบอุตส่าห์ลงทุนออกค่าเครื่องบินและพามาเซอร์ไพรส์ระหว่างที่ว่าที่ภรรยาของเขา อมิตาอยู่ในอ้อมกอดของเขา เต้นรำทำนองเพลงรักไปด้วยกันกับเขา ดึกดื่นเขาจึงอุ้มพาคนรักไปยังห้องสวีท ทั้งยังกอดจูบด้วยความหวานซึ้งอบอวลไปด้วยความรักที่อบอุ่นที่เขามอบให้ บนเตียงขนาดคิงไซส์ที่มีกลิ่นอายอบอวลไปด้วยความรักอันหอมกรุ่น ทั้งคู่ต่างพากันขึ้นสวรรค์ไปพบกับความสุขที่ไม่มีวันลืมเลือน ค่ำคืนแห่งความสุขของคู่รัก แต่อีกคนเลือด อีกคนตกเลือดเกือบเอาชีวิตไม่รอด ภาพของนางร้ายถูกเผยแพร่ทางสื่อทุกสำนัก ภาพความหวานของทั้งคู่ยิ่งสร้างความเจ็บปวดให้กับนางเอกเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ทั้งที่พยายามจะทำทุกอย่างแล้ว ก็ยังไม่สามารถแยกคู่รักออกจากกันได้ และเมื่อทุกอย่างผ่านพ้นไป นางร้ายในจอก็มีแต่ความสุข ราวกับนางซินเดอเรลล่าที่ได้พบกับเจ้าชายตัวจริง กำหนดวันแต่งงานได้ถูกส่งต่อให้บรรดาสื่อ แต่ก่อนจะถึงวันนั้นความอิจฉาปนริษยาก็ไม่สามารถหลุดพ้นไปจากใจ ที่แสนต่ำตมของคนใจร้ายไปได้ เธอร้ายทั้งจิตใจที่ดำมืด ขณะที่อมิตาออกมาจากร้านอาหารกับผู้จัดการสาวประเภทสอง จู่ๆก็มีคนร้ายสองคนพยายามเอาอะไรบางอย่างซึ่งเป็นของเหลวในขวดแก้ว สาดใส่อมิตากรีดร้องด้วยความเจ็บแสบขณะที่ผู้จัดการของเธอต้องตะโกนร้องขอให้คนช่วย เหตุการณ์เกิดขึ้นรวดเร็วมาก อมิตาถูกพาส่งไปโรงพยาบาล เรื่องนี้กลายเป็นข่าวดังในชั่วโมงถัดมา อมิตาต้องอยู่ในห้องฉุกเฉินหลายวัน คนร้ายยังจับไม่ได้ ไม่นับรวมสิ่งที่จะตามมาเพราะหมอต้องให้เธออยู่ในห้องปลอดเชื้อ ทั้งใบหน้าและแขนถูกพันผ้าก๊อซอย่างกับเป็นมัมมี่ สัปดาห์ที่สองที่หมอยอมให้คนป่วยออกมาพักที่ห้อง วี ไอ พี ของทางโรงพยาบาล ได้ข่าวว่าเจคอบเสียใจมาก เพราะเขาถูกโดน โดนไล่ออกออกมาจากห้องพักฟื้นคนป่วยเพราะคนเสียโฉมเกิดความเครียดและไม่ยอมให้เขาได้พบหน้า มีข่าวว่าเธอจะเลิกลากับเขาด้วย แม้เขาจะไม่เคยรังเกียจเธอเลย บรรดาเพื่อนนักแสดงต่างพากันรวมตัวไปเยี่ยม แต่ทุกคนก็ร้องไห้ออกมาทั้งหมดเพราะสงสาร และอมิตาไม่ต้องการที่จะพบเจอกับใคร นางร้ายแสนสวยเสียโฉมเสียแล้ว ทั้งที่อนาคตของเธอยังอยู่อีกไกลและเป็นไปได้ด้วยดี รวมทั้งเรื่องความรักของเธอนั้นก็ด้วย อมิตาเอาแต่ร้องไห้เสียใจ เธอร่ำร้องแต่อยากจะไปจากโลกนี้เสียให้รู้แล้วรู้รอด บรรดาเพื่อนๆนักแสดงออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ให้มายาวีได้ยิน นางเอกสาวให้สะใจยิ่งนัก เจ้าหล่อนพรางตัวมิดชิดเพื่อที่จะได้เข้าเยี่ยมอดีตรักคู่แค้นตั้งแต่สมัยยังเรียน ทั้งคู่ไม่เคยลงรอยกันเพราะความสวย และรุ่นพี่ที่เห็น ที่ควงอยู่กับเธอหันเหไปจีบอมิตาทั้งๆที่ยังคบหาอยู่กับเธอ หลังจากนั้นเธอก็เกลียดอมิตามาโดยตลอดและหาเรื่องนางร้ายสารพัด วันนี้หล่อนจะได้คืน ได้เอาคืน ไม่มีใครเฝ้าอยู่ที่นี่ มายาวีเห็นหลังของคนดูแลอยู่ไกลๆ จึงรีบเข้าไปในห้องของอมิตาเมื่อเห็นว่าเป็นโอกาส ตอนนั้นนั่นเองที่ได้เห็นสภาพมัมมี่ของอมิตาอย่างเต็มตา เธอยังคงส่งเสียงสะอื้นเบาๆ หล่อนจึงมายืนกอดอกมองด้วยความสมเพช คนป่วยลืมตามอง ทันเห็นมายาวีมายืนมองเธอ พร้อมกับทำสีหน้าสะอกสะใจเสียเหลือเกิน สาสมใจที่เห็นอริตัวร้ายได้มีจุดจบเช่นนี้ เธอมาที่นี่ทำไม อมิตาถามด้วยเสียงอันสั่นเครือ แต่มายาวีกลับทำหน้าสะใจนักหนา ก็มาดูมัมมี่นะสิ แหม ไม่เคยคิดเลยนะว่ามันจะคุ้มค่า นางเอกพูดด้วยความยั้งคิด และมันสร้างความตกใจให้กับผู้ป่วย ทั้งกายและใจอย่างมาก คุ้มค่า เรื่องอะไร เธอพูดเรื่องอะไรของเธอ เสียง เสียงถามนั้นปนไปด้วยน้ำตาอันนองหน้า แต่มายาวีกลับหัวเราะอย่างมีความสุขที่ได้เห็นน้ำตาของเธอ ค่าจ้างไงล่ะ รู้ไหม ฉันเกลียดแก ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อทำลายแก นางเอมมี่ ฉันรู้สึกเกลียดและฉันขยะแขยงแก เพราะทุกคนที่ได้เห็นแกก็จะทิ้งฉันไปหาแกหมด รู้ไหม ฉันจ้างไอ้สองคนนั้นเท่าไหร่ คนละแสนเชียวนะแก มันคุ้มค่ามาก คำพูดนั้นมันทำให้เธอตกใจมาก ที่คิดเอาไว้ไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่น้อย ทำไมเธอถึงได้เกลียดฉันนัก ฉันไปทำอะไรให้เธอนักหนา ยังจะมาถามอีกหรอ รู้ไหมฉันต้องเสียเงินไปอัพหน้าที่เกาหลีมากี่ล้าน แต่แกไม่ต้องทำอะไรเลย ผู้ชายที่ฉันควงก็หลงไหลได้ปลื้มแก เธอริษยาฉันงั้นหรอ ยิ่งกว่านั้นอีกอย่ะ ฉันเลยอยากจะเห็นหน้าของแกนัก ฉันจะได้ตายตาหลับสักที มาสิ ฉันจะช่วยปลดผ้าก๊อซออกให้ ฉันและแกจะได้เห็นหน้าเน่าๆของแกไงล่ะ พูดจบก็ถลาเข้ามาถอดผ้าก๊อซของอมิตาออกอย่างกับคนบ้า หญิงสาวกรีดร้อง แต่ก็ปล่อยให้มายาวีกระทำ เพราะความจริงนั้นจะได้ถูกเปิดเผยสักที และเมื่อมายาวีทำสำเร็จ สภาพของสาวที่มีข่าวว่าถูกน้ำกรดสาด กลับไม่มีรอยแผลเลยแม้แต่เนี้ยนิดเดียว อมิตายืนจ้องหน้ามายาวี ก่อนที่จะถอนหายใจที่อีกฝ่ายส่งเสียงกรีดร้องราวกับคนสติไม่ดี ที่เห็นว่าเธอปกติดีไม่มีแม้แต่ริ้วรอยอะไรเลย ฉันไม่ได้โดนสาดน้ำกรดหรอกหนิง ฉันแค่ทำเหมือนโดน ไอ้คนร้ายสองคนที่เธอจ้างมา มันถูกจับได้ซะก่อน เพราะเจคเขาไม่ยอมให้ฉันไปไหนมาไหนลำพัง พวกเราแค่ปล่อยข่าว เพื่อล่อให้เธอออกมาสารภาพ คราวนี้เธอก็ต้องรับผิดชอบไปเต็มๆนะหนิง จบคำพูดของอมิตา คนที่แอบอยู่ในห้องน้ำหนึ่งคน และในตู้เสื้อผ้าอีกหนึ่งคน ก็ออกมาพร้อมกับกล้องวิดีโอ เพื่อบันทึกภาพหลักฐาน มายาวีถึงกับกรีดร้อง ด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เจคอบรีบเดินเข้ามากอดคนรักเอาไว้ ทั้งหมดนี้มันเป็นเพราะเธอ ถ้าเธอไม่อิจฉาริษยา เธอก็ไม่ต้องพบจุดจบแบบนี้หรอก อมิตาบอกเพื่อนนักแสดง เธอไม่เคยจองเวรจองกรรมกับใคร และอโหสิกรรมให้เสมอ แต่มายาวีเองต่างหากที่ไม่รู้จักปล่อยวาง สุดท้ายจึงจบลงแบบนี้ เจคอบและอมิตาได้แต่มองดูตำรวจมาลากมายาวีออกไป เขากอดเธอเอาไว้จูบเบาๆที่หน้าผากนูนด้วยความรักใคร่ ขอบคุณที่ปกป้องฉันนะคะ เธอบอกเขาแล้วเขย่งเท้าจูบที่ริมฝีปากของเขาเบาๆ เขายิ้มรับและจูบเธอคืนด้วยความรักอันท่วมทวี ผมรักคุณนะที่รัก เธอยิ้มหวาน ยกมือคล้องคอเขาเอาไว้ ฉันก็รักคุณค่ะ จบแล้วนะคะ เรื่องสั้นจบในตอนเนาะ อ่า เรื่อง นางร้ายอ้อนรักนะคะ ขออภัยนะคะ เสียง กึกกักนะคะ ก็มีเสียงกระดาษเนาะ เพราะว่าตาเขียนนิยายด้วยตัวเองเนาะ แล้วก็ กระดาษเป็นแผ่นนะ แล้วก็มีเสียงน้องแมวเล่นนะคะ ก็คือเจ้ามารวยเนาะ ก็ถ้าชอบนิยายของตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปเนาะ ตาฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ เรื่องเดิมเนาะ ก็ ฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ตาจะได้มีรายได้ของตัวเองบ้างนะคะ ผิดพลาดประการไหนก็ ขออภัยเนาะ ขออภัยเป็นอย่างแรงนะคะ อาจจะเสียงไม่ดี อาจจะทำอะไรไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยค่ะ แล้วก็ขออภัยนะคะที่มีเสียง เอ่อ นาฬิกาปลุกค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ อ่า รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ